ว่าลมไม้อะพี่น้อง คนใหญ่ครับตอนนี้ ลมหลีกไม้เตรียมอยู่พี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว โอ้โห แม่เป็นดินที่ลมไม้นะแปลงนี้ วันนี้ก็มาเจอกับน้าพงษ์สายโหดครับพี่น้อง ก็จะหมดแล้วแปลงนี้ ดูดินแดงพี่น้อง แม่ดินลื่นครับ ดินลื่นมากพี่น้อง อืม คลิปนี้เราไม่ขอบรรยายอะไรมากพี่น้องเพราะว่าไม่สบายครับเจ็บคอพี่น้อง พูดมากไม่ได้ครับ ขอพามารับชมนะคลิปนี้นะพงนะปลายจวดนะพี่น้อง สายอูดครับ ลมไม้ ยางอ่อนพี่น้องยังสดอยู่เลยพี่น้อง เนี่ยไม้สดนะ สดดิกๆภาษาใต้นะ เป็นไม้ที่ตัดน้อยนะพี่น้อง ไม่มี การเจาะนะครับ พื้นที่แคบครับพี่น้องล้มยากนะครับ เลี้ยวอย่างควัดเลยพี่น้องนะพง ไม้จุดพี่น้องยางยังอ่อนอยู่เลยครับ มาแบบนี้ลมไม้กับลมเร็วพี่น้อง อ่า เร็วมากกับไม้แบบนี้คนขับแทรกเตอร์ชอบนะพี่น้อง ลมไม้ครับลมเร็ว ปลาลำปลาให้พี่น้องปลาไม่ยากกับไม้ไม่ใหญ่นะครับ ลมไม้ครับไม้แบบนี้พี่น้อง นี่ทีเดียวรามต้นครับ ก็ไปตัดใกล้ไม่ได้พี่น้องนู่นครับ ต้นนี้การาการรังอยู่พี่น้อง นะครับนะครับ ต่อไปตายใกล้ไม่ได้พี่น้อง ตั้ง โอ้ ระวังก็เลย บ่อน้ำพี่น้องตรงนั้นเป็นบ่อน้ำครับ